ตัดเครื่องที่หน่อย แอร์ด้วยนะ แอร์เลยเลย ของน้องเขาปีไหนครับปี หนึ่งสาม โตโยต้าแคมรี่นะครับ ปี สองพันสิบสาม ของน้องโรจน์ ปัญหาคือไฟโชว์
ครับ
ปัญหารถน้องเขาก็คือ ไฟ check engine โชว์นะครับ
ครับเปลี่ยนพี่เปลี่ยนไอ้นี่ให้ติดแล้ว
ก็ เอ๊ะตัวนี้เครื่องเท่าไหร่สองพัน
สองพันครับ
สองพัน แต่รอบเครื่องอะไรก็ยังปกติอยู่ทุกอย่าง อ๋อ ก็เดี๋ยวผมจะเช็คโค้ดดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถน้องครับครับเดี๋ยว ตัวนี้ห้าศูนย์นะ
ครับ เอ วี ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ ปีหนึ่งสาม
หนึ่งสาม ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ผมกำลังตรวจเช็ค เช็คปัญหารถนะครับให้น้องเขา เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะเจอเครื่องยนต์สามรายการ แปลกว่ะ เอ บี เอส ไม่มีปัญหา ก็ถือว่า ไอ้ตัวนี้เป็นตัว ก่อนโมเดลใหม่นะครับก่อนตัวเครื่อง สองพันห้า นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นเป็นตัวน่าใช้อยู่นะครับตัวตัวนี้ถือว่าถ้าพูดง่ายๆคือ เอ ซี วี ห้าสิบ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ แต่รหัส ห้าสิบ นั่นแหละ <coughs> ปัจจุบันเป็น เจ็ดสิบ นะครับปัจจุบันเป็น เจ็ดสิบ หกสิบ ไม่มี โตโยต้าเขาจะข้าม หกสิบ นะ อ่าดูตรงนี้ก็ได้ เทรดที่เสา B เอ ซี วี ห้าสิบเอ็ด ครับผมอ่านี่นี่ดูนี่นะครับเครื่องยนต์ หนึ่ง เอ แซด เอ ซี วี ห้าสิบเอ็ด เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ แซด หนึ่ง เอ แซด ก็คือ สองพัน ซีซี ก็ถือว่าเป็นรถดีที่น่าใช้อ่ะ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ สิบ รายการ เครื่องยนต์มีปัญหา เอ บี เอส ที อาร์ ซี วี เอส ซี ไม่มีปัญหา ถุงลมไม่มีปัญหา มิวตรงมิเตอร์เก็บว่างต่างไม่มีปัญหา พวงมาลัยไฟฟ้าไม่มีปัญหา ระบบ air condition ไม่มีปัญหา อิมโม่ไม่มีปัญหา main body ตัวถังไม่มีปัญหา ประตูหน้าต่างอะไรต่างๆไม่มีปัญหา ดูว่าเครื่องยนต์เกิดอะไรขึ้น ดูกันนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ รถโอเค ปัญหาเหลืออย่างอย่างเดียวคือ เพราะบางคนมาแล้วปัญหาเพียบ
อืม
ปัญหาเยอะ แต่นี่มาแล้วมีแค่รายการเดียว แต่มันโชว์แล้วมันไม่ไม่แสดงอาการอืดหนืดหนืดอะไรต่างๆไม่มีเลย
ไม่ครับ
เซนเซอร์ตัวบนน่ะ ตัวล่าง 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 อ่ะ นี่ไง พี่โทษที ไม่ใช่ตัวบน เซนเซอร์สอง
ใช่ เซนเซอร์สอง
เออ ทั้งหมดเลย เซนเซอร์สอง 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 ขึ้นสามโค้ด
อืม
ตัวล่าง อย่างที่พี่เคยบอกไง
ครับ
ปกติรถรุ่นนี้เนี่ย ตัวบนเนี่ยไม่ค่อยเสีย
ตัวบนเพิ่งพี่เปลี่ยนไปคราวที่แล้ว
ใช่ไงมัน มัน มันแก้จบแล้วไง
อืม
แต่บทที่น้องมาหาพี่เนี่ย ตอนแรกเนี่ยคือพี่ยังงงบอกเฮ้ยทำไมเป็นตัวบนวะ
ครับ ใช่ใช่เพิ่งเกิด อืมคราวที่แล้วมันเป็นเซนเซอร์
เป็นตัวบน
อืม
วันนี้เป็นตัวล่าง
อืม
ถ้าเป็นตัวล่างถือเรื่องปกติของรุ่นนี้ มันอยู่ใต้ท้อง มันโดนน้ำ
อืมฮึตัวล่างก็เพิ่งเปลี่ยนมาเหมือนกันที่ที่บอกว่าใส่ของเทียมมา
เพิ่งเปลี่ยนมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครเปลี่ยนกับใครฮะ
ก็เปลี่ยนกับเอ่อ
ก็คงใช่อ่ะ เพราะของเทียมมันไม่กี่เดือนมันก็เจ๊ง เพราะพี่เจอเยอะ
ใช่ครับ อ๋อผมก็เลยไม่รู้ว่าตกลงไอ้ตัวตอนก่อนหน้าเนี้ยไอ้เซนเซอร์ของแท้เดิมมันอะมันเสียหรือเปล่าไม่รู้
ก็เราก็ไม่รู้ไง
อืมไม่รู้ว่ามันเสียหรือเปล่า
แต่ว่าโดยพื้นฐานที่พี่เจอรุ่นนี้นะ ไปดูคลิปเก่าๆของพี่ได้คือเซ็นเซอร์ตัวล่างเสีย
ครับ อืม มันเสีย อืม ครับ
แต่ว่าพี่เจอว่าเออรถน้องแก้เซ็นเซอร์ตัวล่างมาแล้ว แต่ว่ามันเป็นตัวบนด้วย
ใช่ ใช่
ก็แก้ตัวบนนี่ก็ปกติละ
อืมอันนี้อ่าตัวบน
เออนี่บนปกติครับ น้องดูนะ
ครับ
นี่เซ็นเซอร์ เห็นไหมตัวสองอะเซ็นเซอร์สอง
นะฮะ
เซ็นเซอร์สอง เซ็นเซอร์สอง
เซนเซอร์สองหมดเลย
ใช่ครับ มันขึ้นสามโค้ดนะ
อืมครับ
แล้วถ้าน้องบอกว่าอ่าตัวล่างแก้มาแล้ว นั่นคือเขาใช้ของเทียมอยู่ไง
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นเรื่องปกติ พี่เจอเยอะ
อืม
คนใช้ของ Lazada ของ Shopee มา ตัวพันสองพันบาทก็ไม่กี่เดือนครับผม
อ่า
ของเทียมจีน
ครับ
ก็น้องเขาเจอเจอ part ปลอมอ่ะนะ ของเทียมอ่ะครับ มันมันจบแค่ไม่กี่เดือน ตอนนี้มันขึ้นมาแล้ว วนลูปขึ้นมาอีกแล้วครับผม เซนเซอร์ตัวบนอยู่นี่นะครับ ผมเคยแก้น้องเขาจบละ เซนเซอร์ตัวที่สองอยู่ข้างล่างนะครับ เซนเซอร์ตัวที่สองของรุ่นนี้จุดอ่อนก็คือโดนน้ำครับผม เวลาลุยน้ำลุยฝนอยู่ข้างล่าง เอ ซี วี ห้าสิบเอ็ด นะครับ จำเลยก็คือ เซนเซอร์ตัวล่างนะครับ เซนเซอร์ตัวล่างเสีย ตอนนี้ผมเปลี่ยนให้ละ แต่ว่ายังไม่ได้ลบโค้ด เดี๋ยวพอลบโค้ด รีเซ็ตกล่อง อี ซี ยู ก็ทุกอย่างก็จะหายปกติ เนี่ยครับ ไฟ check engine โชว์อยู่หน้าปัด น้องๆสายแคมรี่มาได้นะครับ ชัวร์กว่านะครับ เดี๋ยวดูคลิปก็ได้ผมตรวจเช็คให้ น้องรถปิดเครื่องเสียงนิดหน่อยครับ นะครับ ตัวนี้น้องเขาพลาดท่าไปเอาของบน Lazada มาใส่นะครับ มันเลยไม่จบ ทีนี้ไอ้นี่ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ถ้าของแท้จะต้องเป็นเดนโซ่ น้องๆจำไว้เลยว่า Toyota เนี่ยจะใช้เดนโซ่เป็นหลักนะครับ ส่วน Honda เนี่ยเขาจะใช้ Denso กับ เอ็น ที เค และแต่รุ่นรถนะครับ แต่ถ้าเป็น Toyota เนี่ย อะไหล่พวกนี้จะเป็น Denso นะครับ แล้วก็ Denso บ้านเราจะมีของปลอมของแท้เยอะแยะ ขายเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีปัญหารายการเดียวนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ก็คือเป็นที่เซ็นเซอร์นะครับ ตามอายุการใช้งาน นี้ผมเปลี่ยนเซ็นเซอร์ละ ทีนี้ผมกำลังจะเคลียร์ นะครับ คอยดูกันนะครับ อ่ะ ผ่านละ ตอนนี้ทุกอย่างผ่านแล้วครับ เคลียร์กล่อง อี ซี ยู ละ ผ่านหมด พอเคลียร์เสร็จปั๊บผมก็ต้องสตาร์ทเครื่อง ถ้าทุกอย่างถูกต้องนะครับ ไฟ check engine ตรงนี้ก็จะหายไป น้องโรจน์มาดูก็ได้มา มาดูกันสดๆ ดูก่อนนะ
ครับไม่เป็นไรพี่เคยเคยไอ้ไอ้นี่อยู่แล้ว
มองเห็นไหม เออ นะครับ กุญแจนะครับ จำไว้เลย หนึ่ง สอง สาม สามวินาทีนะครับ ถึงจะไฟ check engine หายไป โอเคนะครับ ผม Sam นะครับ สวัสดีครับ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ รถน้องก็ยังโอเคอยู่